สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับวันนี้เราจะมาเล่น Roblox นะครับ map ที่มันต่อยกันนะครับแบบว่าไม่ใช่ต่อยกันดิต่อยกำแพงนั่นเองนะครับทุกคนเพื่อที่เราจะไปด่านต่อๆไปนะครับทุกคนซึ่งถ้าเราเล่นตอนนี้มันก็ต่อยแบบว่าแบบเฮ้ยอีจีนึงอ่ะแล้วอย่างนึงครับพี่ย่าเล่นอยู่แล้วมันต่อยกันได้นะครับทุกคนพี่ย่าไป สองพัน กว่าทีแล้วนะครับอ่าแล้วเราแปด ซึ่งผมจะมาตามพี่ย่าให้ทันนะครับด้วยการที่ผมจะเติมเพจกันนี้เลยแล้วกันนะครับทุกคนนี่ไงสองร้อยไปก่อนเลยแล้วกันผมบอกเลยนะครับว่าผมจะเอาพี่ย่าให้สุดอ่าผมบอกเลย เดี๋ยวมามาได้ไงก่อนมาได้ไงก่อนพี่
เปิดคลิปอะไร
เออ
พี่พี่พี่อย่าเพิ่งยุ่งนะ
เออ
กูออกเซิร์ฟวีไปแป๊บเดียวเอง พี่
มึงเปิดมึงเปิดให้เพื่อนเข้าได้ไง
เอาเอามันต่อยไม่ได้มันเขียนว่าไม่สามารถต่อยได้
ว้าว้าโคตรเอ๋อโคตรเอ๋อโคตรเอ๋อโคตรโคตรเอ๋อเท่า
ดีครับน้องชาย
ตาม
ไหร่นะพี่เท่าไหร่นะสองพันที
อืมสองพันที
ไม่มันมันต้องต่อยธรรมดาทีมก่อนถึงมีโอกาสต่อยมันได้มึงแค่วิ่งไปโดนหมัดมันนะ
อ๋อ
เคาน์เตอร์
ไหนไหนลองต่อยดิลองต่อยดิ
เฮ้ยเฮ้ยล้มแล้ว
เฮ้ยเฮ้ยเป็นไงล่ะเป็นไงล่ะเออ กูกดออกเก็บแป๊บแป๊บแป๊บนึงนะพี่แป๊บนึงแป๊บนึง
รุ่นใหญ่
มัน มันผิดพลาดทางเทคนิคนิดนึงว่ะ
เอีย
ทุกคนก็เห็นใช่ไหมเมื่อกี้เขามาทำอะไรผมซึ่งผมเปิดเซิร์ฟวีแล้วผมลืมปิดเพื่อนจอยเว้ยทุกคนเออนี่ทุกคนมันจะมีคูณสองตรงนี้นะครับอัพเก็บไปเรื่อยนะครับทุกคนผมมีอยู่เกือบ ห้าพัน Robux เลยนะครับเออผมซื้อแบบวิ่งเร็วมาแล้วผมบอกเลยว่าผมจะซื้อแบบเป็นพัน Robux อ่ะเออแบบเอาคูณแบบเยอะๆเลยนะครับทุกคนเออเนี่ยถ้าซื้อครั้งต่อไปมันจะคูณสิบนะครับเอ้ย ตอนนี้จะคูณร้อยแล้วนะครับทุกคน <laughs> จะคูณร้อยแล้วโอ้โหแต่ไปคูณสองร้อยแล้ววะล่ะ <laughs> โคตรลงทุนน่ะและทุกคนนะครับอย่าลืมนะครับไปซื้อเสื้อในกลุ่มผมด้วยนะครับทุกคนแล้วก็ขอคนละหนึ่งไลค์นะครับเพื่อที่ให้ผมมาทำคอนเทนต์อะไรอย่างนี้นะครับทุกคนเออห้าร้อยโอ้โห ถ้าคูณหนึ่งพันน่ะหกร้อยโอเคแต่เราจะคูณแค่หนึ่งพันพอนะครับทุกคนเราคูณแค่หนึ่งพันพอโอเคประมาณนี้มาดูนะครับว่าผมจะตีเท่าไหร่ โอ้โหแรงอัพ <laughs> เมื่อกี้ยังแบบโอ้โหทุกคนนี่แหละคูณหนึ่งพันคูณหนึ่งพันแล้ว <laughs> อันนี้ผมทำเพื่อพี่ย่าโดยเฉพาะเลยนะครับทุกคนผมทำเพื่อพี่ย่าคนเดียวตอนนี้นะครับทุกคนพี่ย่าสามสามสิบเก้าเคเองเหรอพี่ทำไมอ่อนจังอะ
เดี๋ยวกำลังมาบิยอนแล้วเนี่ย
rebirth เหรอ
อ้าวทำไมพี่จะสามสิบ
อุ้ย
อ่ะ
เก้าอ่ะ
ยุตินะเนี่ย
ใช่มึงโดนต่อยตายบ่อยไปหรือเปล่าเพื่อน
วายเกินไปนี่ดูผมนี่ผมไปอันต่อไปก่อนนะพี่
พลังใน ตา
อ้าวทำไมพี่อ่ะ
ปั๊บ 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 อันนี้แค่ด่านสองอันนี้แค่ด่านสอง
แน่เลย
อันนี้แค่ด่านสอง
อ๋อ เปลี่ยนถ้าเปลี่ยนอ๋อ
อะไรด่านสองวะ
เอาไว้เคน
อ๋อก่อนไปย่าถ้าเปลี่ยนจะไหมพี่พี่ลองตีดิ อ
เออื
มถ้าเปลี่ยนแต่ว่ามันก็ได้มันก็ได้เยอะไงพี่เออเดี๋ยวรอก่อน
เอาง่ายๆก็ยังคนละ
rebirth อ่ะเอาง่าย
คนละ weight อะคนละ weight อยู่ดีอะ
มามามาผมผมด่านสามแล้วพี่ผมด่านสามละ
มาเดมาเดมาเดวะ
ต่อยอยู่คนเดียวต่อยอยู่คนเดียว
มาเถอะมาเถอะว่า
go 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 ต่อไป
มาเถอะมาเถอะ
ต่อย ต่อยหนึ่ง M เหรอ
เถอะว่า
ผม rank up รัวๆเลยพี่ ขอไปยากไปเท่าไหร่อ่ะอ๋อโวโวเจ็ดเหรอพี่
เนี่ย เออเจ็ดแล้วน้อง
จริงๆแล้วมัน world เก้าเว้ยที่มันรีมาจาก world เก้า
อ๋อ
world สิบกว่า
เวอร์เก้าโอเค
นี่เขากลับมา world แปดแล้ว
โอเคพี่โอเคไม่เป็นไรหรอกผมเวอร์ห้าละ เล่นคนเดียว
เฮ้ย
ให้พี่ให้พี่ไปหาไหมล่ะ
ผมเวอร์ห้าแล้วพี่
ให้พี่ไปหาไหมล่ะ
เจอกันหน่อยไหมล่ะ
ตี ตี ตีไปเรื่อยตีไปเรื่อยเอาอีก
ให้พี่ไปหาไหมล่ะ
ไปเรื่อยๆ ผมเวอร์หกเลยพี่
พี่มาห่างชาร์จน้อง
เออพี่เอาเวอร์เก้าแล้วน้อง
อ๋อก็เวอร์เก้าแล้วพี่โอ้แป๊บนึงนะแป๊บนึงนะพี่
เร่งมือหน่อย
โอ้เร่งมือหน่อยตอนนี้นะครับทุกคนเขาเวอร์สิบเอ็ดแล้วหุยพี่พี่เกินไปพี่คูณเท่าไหร่วะเนี่ย
ผมจบ
ต่อยเริ่มต่อยไม่ได้แล้วเริ่มต่อยไม่ได้แล้ว <laughs> เริ่มต่อยไม่ไหวแล้วไอ้เหี้ย
เฮ้ยเวอร์สิบเอ็ดต่อยไม่ได้เหรอ
แก่งโป๊กแก่งโป๊ก
เวอร์สิบเอ็ดเวอร์สิบเอ็ดก็ต่อยไม่ได้แล้วพี่
ก็อย่าอย่ารุ่นมันคนละรุ่นเริ่มขึ้นคิวแล้วตอนเนี้ยหูัวตาราง
อ๋อ เจอก
ไม่แน่ไม่แน่มึงก็ต่อยอาจจะต่อยไม่ได้เหมือนกันแบ็คลองมาดูก่อนนะ
แล้วอ่ะเอาง่ายๆ
โอเคต่อยไม่ได้ผมก็มีวิธีของผมแหละ
<laughs>
<laughs> ดีอะไรนะ
อ้าวยี่สิบวีแล้วยี่สิบวีแล้วเฮ้ยแต่ว่าเขาไปสองจุดอันนี้
พี่ไม่ใช่เหยื่อที่มัน
คิว เอ ล โอ้ my god
อืมแน่นอน
โอเคนะครับตอนนี้เราไปวอที่เก้าแล้วโอเค
ขอด้วยเอาให้แบบ เอาให้แบบ เอาแม่งแบบดิ้นดิ้น
เฮ้ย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 ก็เติมอะไรน่ะเติมอะไรนะพี่
ไม่ได้เติมเติมอะไรเติมอะไร
ทุกคนก็เติมว่าของผมก็ไม่เท่าไหร่หรอกพี่ดูดิ
ศึก
โอ้
ศึก
โห
ศึกคนรวยอ่ะ
มันดูมันคูณดิ
ศึกคนรวย
ของมันขึ้นคูณอะไรไม่รู้แล้วอ่ะ
พี่ยาคูณยี่สิบของคุณหนึ่งพันน่ะ
โอ้โหไอ้เหี้ย
เหี้ย มันแค่เวลาเท่านั้นแหละตอนเนี้ยฉะนั้นกูต้องไปรวบมาก่อนเลยตอนเนี้ย
อ้าวเฮ้ยอย่าบอกนะพี่
ไม่
พี่อย่า
พี่ต้องรีบ
ไหวแล้ว
มาทำไมก่อนเดี๋ยวก่อนพี่
ไปรวบมา พี่ต้องรีบไปรวบหัวรวบหัวรวบหางมัน
ต้องรวบก่อนมันไม่ได้
เข้าไม่ได้เข้า
มันมัน
ปิด
มันติด
ผมปิดพี่ผมไม่เข้าเว้ย
มันปิด มันปิดแล้วไอ้เหี้ย
ว้าวตอนนี้นะครับทุกคนเราเฮ้ยโบหนึ่งโง่อ้าวแล้วทำไมกูเป็ด
เออมันดูดิมัน reverse โคตรเร็วอ่ะ
ผมรีแล้วพี่พี่ย่าเล่นไปเป็นชั่วโมงอะแต่ผมรีแล้วอะเฮ้ยแล้วทำไม map กูเป็นอะไรเนี่ย
ต่อยง่ายๆนะเพื่อน
โอเคตอนนี้เรามาโวหนึ่งนะครับทุกคนเหมือนแบบว่ามัน rebirth ให้เราเองเนาะแต่ว่าเราก็ตีไปเลยนะครับเราตีไปเลยเราตีไปเลย
แล้วทีเนี้ย แล้วทีเนี้ยมันจะ กูโคตรเร็วเลยกูบอกให้
โอ้โหมา map สองต่อไปเลยครับไปแบบรวดเร็วไปแบบรวดเร็วครับ map สาม map สาม ตอนนี้อัปเดตนะครับพี่ย่านะครับอ่าโวสิบเอ็ดนะครับแต่ว่าเขาสิบสองอันนี้เลยนะเออเขาน่าจะโหดมากเลยนะทุกคนผมไม่รู้จะสู้ไหวหรือเปล่า
สู้
เพื่อนไปแมปต่อไปเลย
ไปเลย
ไปไม่ได้มันใช้ห้าสิบแล้วกูต่อยทีละหนึ่ง
โก ต่อไปแล้วสี่แล้วนะครับทุกคนต่อยไปเรื่อยแกไม่รอดแน่
รออะไรอ่ะ
โอเคตอนนี้นะครับเราโบที่สิบเอ็ดแล้วนะครับทุกคนเรากำลังไปแล้วโอเคนะครับตอนนี้เราไปเลยโอ้โหเราแบบโอเคพี่เจอกู
พลังเท่าไหร่ละ
ไม่คิดทำอะไรผมไหมพี่โอเคนะครับทุกคนตอนนี้เราเป็นไซตามะเรียบร้อยแล้วนะครับดูนะครับพี่ย่า
กูไม่ได้หา
อ้ำพี่ย่าอยู่
กูไม่
จุกหลบ
ไหนวะ
ได้หา
จุกหลบจุกหลบไอ้เหี้ยจุกหลบเหี้ยจุกหลบ
โอ้
แม่งจุกจุกโวได้ว่ะ
ไอ้เหี้ย
จุกโวได้ว่ะ
ไอ้เหี้ยมาแล้ว
เอ็งทำอะไรพี่งั้นพี่จะทำไอ้บนฟิล์ม
ไปไง
มาพี่
ไอ้เหี้ยเอ้ย
ทีเดียวเลยสัตว์
แล้วดูพลังมันดิมันหก
ตายเลยเหรอพี่ ตายเหรอพี่
พี่ขอต่อยก่อนสามหมัดได้ปะล่ะ
ตายแล้วเหรอ ตายไหม
ขอต่อยก่อนสามหมัด
ไอ้ฟิล์มบอกมาสู้อะไร
ได้ไหมล่ะ
นี่ตายไปดิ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 พี่ทำอะไรวะโอ้โหแบบซุปเปอร์ไซย่าจัดอะผมอะจริง
เย้แต่มา สู้กับนายทุน
โอเคนะครับตอนนี้พี่ย่าเขาหนีเรานะครับ
ฮะ สี่แสนผมมึงดูเลขมันขึ้นดิชนะ
<laughs>
กูต่อยหมัดหนึ่งเนี่ยอ่ะสองหมื่นสี่มึงดูของมันห้าแสนแล้ว
พี่ย่าอยู่ไหนพี่พี่ออกมา
หมัดละหมื่น โอ้ย
พี่อยู่ไหนพี่อยู่ไหน
หาที่แอบก่อนละ
พี่ ผมบ้าข้างแล้ว
ผมผมไม่สนับสนุนความรุนแรงนะเอาจริง
หาที่แอบก่อน
เอาเอา
โอ้ยเย้
อะไรอยู่ตรงนี้เจ๊ เอาตายแล้วโลตายแล้วเหรอครับนะตายแล้วเหรอพี่พี่จะไปไหนพี่จะไปไหน
มาดิ
พี่จะไปไหนพี่ไปไหนแล้ว
เองก็ตายเป็นเหมือนกันแล้วอ่ะ
เออ
เองก็ตายเป็นเหมือนกันแล้วอ่ะ
ไอ้ไงตายไปโง่เฮ้ยไม่เป็นไรไม่เป็นไร กูบัฟพี่กูแล้วล่าสุด แฮม
โอ้ยแว็บจะตายแล้วอ่ะย่า
อุ้ยหมัดอะไรอ่ะหมัดหมัดอะไรโอ้นะ
มันยังมีโอกาสสวนเพื่อนมึงยังมีโอกาสด้วย
เฮ้ย หมัดอะไร
โอ้โหโอกาสสวนแปดแสนกับสามหมื่น
พี่ยังมีโอกาสสวนผมไงพี่พี่ยังมีโอกาส
มันยังมีเว้ยมึง
พี่ยังมีโอกาสพี่จะไปไหน
กู ไปแล้วกูคุณคุณคุณรู้หนีคุณรู้หนีคุณรู้หนี
ขุดขุดไปไหนแล้วพี่เฮ้ยพี่จะขุดไปไหนพี่ไปไหน
รู้หนี
อยู่ไหนวะเขาอยู่ไหน
หมุนวนเป็นวงกลมพี่วนวนไว้วนไว้
พี่พี่มาดิพี่มาดิพี่มาดิ
ไปแล้วไปแล้วไปไป
บ้าคลั่ง
วนวน
บ้าคลั่ง
เออพี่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 วนไว้แล้วพี่ก็วิ่งจุกวิ่งจุกเออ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 
ไปแล้ว
อ๋ออย่างนี้นี่เองอย่างนี้นี่เองอย่างนี้นี่เอง
ทำไว้เยอะพี่ทำไว้เยอะไม่งั้นจุกไม่พอที่จุกจะไม่พอ
เออทำไปเยอะทำไปเยอะทำไปเยอะนะพี่ทำไปเยอะ
เร็วพี่เร็วเร็วมาแล้ว
เปลี่ยน
ตาย
คุณรู้
ทางเจาะเลยย่า
ตายไปตายไป
เฮ้ยเองก็ไปเล่นของเองก็ได้แล้วเองไม่ควรอยู่โลกนี้แล้ว
ไม่พี่ผมคิดถึงพี่ผมอยากเล่นกับพี่ผมอยากเล่น
เก้าแสนนี่
ผมอยากเล่นกับพี่สุดๆไปเลย
แทบที่จะตอบได้ทั้งเซิร์ฟแล้วน่ะ
พี่จะวิ่งไปไหนพี่พี่จะวิ่งไปไหนทำไมทำไมผมต้องไปตบคนอื่นวะผมจะตบพี่แหละเออเรียบร้อยตาย
ขอวงกตเถอะที่รัก กูเล่นไม่หนุกแล้วตอนเนี้ย
ไอ้ย่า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 
เดี๋ยวหาคนรับลูกหลงก่อน
ไปหาคนรับทุกหลงเลย
มันยังตามมาอีก
พี่นึกว่าพี่จะรอดเหรอ
โอ้โหไอ้เหี้ย
ตัวแตกข้ามโลกเลยกู นี่นี่นี่คนที่จะช่วยกูได้
ไหนใครใครจะช่วยใครจะช่วยพี่
ที่นี่แหละ โอ้โหเย้
แกไม่รอดแน่
ไอ้ย่าอย่าต่อยย่าอย่าต่อยเจอโซน
แกไม่รอดแน่แกจะไปไหนของแก
มัน มันเขียนว่า safe zone
safe zone มาคุยกันก่อนพี่แล้วแล้วก็ชุดเหมือนกันเนี่ยพี่จริงๆ
ไป
เหมือนกันแลดูเสียงเกงด้วย
ทำไมพี่มันก็เหมือนกันนะพี่
สามหมื่นกับหนึ่งล้าน
พี่เราเท่ากันพี่
ออกมาดิแน่จริงออกมาดิ โอ้โหกูกลับเข้าไปยังไม่ทันอีกเนาะ ไม่หนุกแล้ววินไม่หนุกแล้วขอ Robux หน่อยวิน
พี่กดเวิร์กลับเลยกดเวิร์กลับไปกลับมาเลย
สักเปียนึงก่อนเถอะวะ
แต่ที่แต่
ตาย
ที่ที่พื้นมันคือที่เดิมนะ แต่ที่ที่พื้นมันคือที่เดิมนะ
เฮ้ยสนุกว่ะทุกคนแบบนี้มันสนุกมากเลยเว้ยจริงๆโอ้โหต่อยทีเดียวแบบไซตามะ
เริ่มเริ่ม
จะไปไหนพี่พี่จะไปไหน
โอ้
พี่จะไปไหน
ยละดอ
พี่จะเอาไปไหนพี่เอาไปไหนพี่เอาไปไหน
กูเล่นตั้งสี่สิบกว่านาที
เม็ดเงินนะพี่มันมัน
นี่แหละครับ
มันน่ากลัวนะพี่
ความความเหลื่อมล้ำของ Roblox ครับ
ความเหลื่อมล้ำไงพี่ความเหลื่อมล้ำไงคนสร้างแมปยิ้มแล้วอ่ะได้
คนเกิด
Robux กูไปเท่าไหร่เนี่ย
พวกนายทุน
มาดิพี่พี่จะไปไหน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 
จับให้ได้ดิ
เออเรียบร้อยวะมีใครที่เก่งกว่านี้ปะผมอยากเจอเก่งกว่า
มีนะห้า
เฮ้ย
นี้ปะอันนี้นี่คืออ่อนเกินอ่ะคืออ่อนเกินไปคือคือพี่อ่อนเกินไปอ่ะพี่คือพี่อ่อนเกินไป
ข้างบน ข้างบนเองอ่ะ ไม่ไม่เองลองฟาร์มด่านที่เองแบบไปได้ดิ
อ๋อฟาร์มดาบที่ผมไปได้ใช่ไหมโอเคโอเคโอเคทุกคนเดี๋ยวผมจะพักการฆ่าพี่ย่าก่อนนะครับเดี๋ยวเราจะไปเรื่อยๆเลยนะครับทุกคนเออมาดูว่าเราจะไปถึงตรงไหนนะ
ว่ามันจะเร็วขนาดไหน สมศักดิ์ศรี
เฮ้ยพี่ต่อยเริ่มไปเข้าแล้วว่ะเฮ้ยทุกคนมันมีอัพ stack อะไรนี้ด้วยไม่รู้นะโอ้มันใช้ออฟอันนี้อัพโห ลาฟได้รัวๆ โอเคตอนนี้ผมอัพมาถึงนี้แล้วดูต่อยดิเท่าไหร่โอ้โหโอ้โห
มันก็เท่าเดิม
เฮ้ยดีกว่าเดิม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 
เราใช้ชีวิตแบบของเราไปเนี่ย
น่าสงสารจัดเลยตอนนี้
อาจารย์ พี่ยาวไปไหนพี่พี่ พี่มึงอย่าฟังแล้วพี่
เย้
อุตส่าห์หลอกมันไปฟาร์มได้ตั้งนาน กลับมาอีกแล้วพี่
โอ้โอ้
ตายตายไหม ตาย
บอกกับพี่บอก
ไอ้ปิงเหนียวอะ
ไป
โอเคนะครับทุกคนเดี๋ยวเราค่อยไปแกล้งพี่ย่าในครั้งอื่นดีกว่า
นี่ได้ของ เว้ย แบกน้องเองแม่งจะจะติด top แล้วน่ะ
ต้นเกมไม่ทำอะไรผมไปโอ้ยจะติดจริงๆโอ้เพิ่งเล่นเองนะ
อันดับสามแล้ว
โคตรโกงอ่ะโอเคถ้าผมเสียไปกี่ Robux ทุกคนก็คำนวณให้ผมด้วยนะครับ น่าจะมีสามคันอ่ะจริงๆนะโอเคนะครับทุกคนนะสำหรับวันนี้เราก็ปล่อยพี่ย่าไปก่อนนะครับเนาะให้เขาไปฝึกวิชามาก่อนนะก็คือแบบเกมอะไรเขาก็สู้ผมไม่ได้หรอกจริงๆแล้วเนาะไกล
อืม โดนกูกันนั่นแหละ
ไป ไป
เอ้ย
โอเคสำหรับวันนี้ไปก่อนนะครับทุกคนเจอกัน